สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตข่าวสารนะครับของ Basketball NBA ครับ วันนี้ครับก็คือจะเป็นข่าวของทางด้านทีม Golden State Warriors ครับ ซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เนี่ยนะครับมันมีdeadline การเทรดออกมาชัดเจนแล้วนะครับ ก็คือวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยห้ามมีการเทรดนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหลายทีมเนี่ยก็เรียกว่าอยากที่จะเทรดเปลี่ยนผู้เล่นเพื่อที่จะ ยกระดับทีมมันก็ทำให้สถิติของทีมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับ โดยในตอนนี้ครับทีม Golden State Warriors ออกมายืนยันข่าวชัดเจนแล้วครับบอกว่าจะเก็บทางด้านของ StephenCurry เนี่ยเป็นตัวยืนตัวเดียวนะครับแล้วรวมถึงคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเคอรี่เนี่ยสามารถจะเทรดออกไปที่ไหนก็ได้ หากมีทีมอื่นมาเสนอนะครับ คนที่อยู่รอบๆตัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็น AndrewWiggins KlayThompson DraymondGreen นะครับรวมถึงทางด้านของ JohnathanKuminga ChrisPaul เนี่ยนะครับไม่อยู่ในแผนการทำทีมหมดเลยครับเรียกได้ว่าทุกคนทุกทีมเนี่ยหากจะเทรดต้องการที่จะเอาคนอื่นเนี่ยบอกมาได้เลยนะครับพร้อมกับเสนอแผนการเทรดนะครับโดยที่ทางด้านของ AndrewWiggins เนี่ยตอนนี้นะครับวอริเออร์เนี่ยอยากจะเทรดปล่อยมากครับเพราะว่าอยากจะเอาวิกกินเนี่ยไปแลกกับผู้เล่นที่เป็นเซนเตอร์ที่สูงประมาณสักเจ็ดฟุตขึ้นไปนะครับมาอยู่ในทีมให้ได้นะครับเนื่องจากว่าทางด้านของวิกกินเนี่ยตอนนี้โชว์ฟอร์มได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เลยครับตอนนี้มีคนที่สนใจวิกกินนะครับก็คือทีม IndianaPacers นะครับซึ่งสนใจ AndrewWiggins นะครับแล้วก็JohnathanKuminga นะครับรวมถึงทางด้านของทีมคลีฟแลนด์คาวาเลียด้วยเช่นเดียวกันนะครับที่อยากจะได้วิกกินเนี่ยกลับไปอยู่เพราะคือเคย draft เข้ามาแต่สุดท้ายก็ต้องสละสิทธิ์ไปให้กับทีมอื่นนะครับนอกจากนั้นนะครับทางด้านของ ChrisPaul ก็ตกเป็นข่าวกับทางด้านของทีม AtlantaHawks ด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะว่าฮอคตอนนี้นี่อยากที่จะเทรดเปลี่ยนล้างบางเหมือนกันส่วน ChrisPaul ก็มีข่าวกับอีกหลายต่อหลายทีมครับแล้วก็รวมถึง DraymondGreen เนี่ยล่าสุดก็มีข่าวกับทางด้านของ LALakers นะครับซึ่งเลเกอร์อยากจะได้ตัวของ DraymondGreen ไปเพื่ออาจจะเป็นเป็นผู้นำใน locker room หรืออาจจะมาช่วยเรียกได้ว่าช่วยในเรื่องของเกมรับก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับซึ่งตอนนี้ครับบอร์ดของ Warrior เนี่ยออกมายอมรับชัดเจนครับบอกว่าต้องอยู่ในแผนการสร้างทีมใหม่นะครับเพราะตอนนี้ทีมเก่าเนี่ยไม่สามารถที่จะไปได้นะครับเพราะว่าหลายต่อหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องปัจจัยอายุของผู้เล่นนะครับ salary cap ที่ตอนนี้มันล้นมากจนเกินไปนะครับส่วนทางด้านของ StephenCurry ครับได้ออกมาบอกชัดเจนครับบอกว่าตอนนี้เขารู้สึกว่าทีมเนี่ยมันต้องการอะไรสักอย่างนะครับพร้อมกับยอมรับครับบอกว่าทีมตอนนี้กำลังเล่นไม่ดีนะครับแล้วก็กำลังอยู่ในช่วงขาลงแล้วก็ลงเหวเลยเขาบอกว่าตอนนี้ถ้าถามว่ารู้สึกผิดหวังไหมเขาก็รู้สึกผิดหวังเหมือนกันนะครับถึงขนาดเคอรี่บอกชัดเจนครับบอกว่าไอ้หน้าที่คนดูเนี่ยโห่ทีมตัวเองนะครับเขาก็โห่ใส่เพื่อนเพื่อนผู้เล่นของเขาที่บางคนโชว์ฟอร์มไม่ดีเหมือนกันแต่คือเป็นการโห่ภายในใจและไม่ได้แสดงอะไรออกมานะครับเคอรี่บอกว่าทุกอย่างต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เชื่อว่าวอริเออร์เนี่ยตอนนี้คือกำลังไปถึงจุดนั้นนะครับก็ต้องรอดูนะครับว่าทางด้านทีม Golden State Warriors เนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับกับมิติใหม่แต่ที่แน่ๆตอนนี้อยากจะเทรดทุกคนออกจากทีมให้หมดเลยนะครับเว้นเคอรี่คนเดียวนะครับและนี่ครับก็เป็นข่าวสารที่ผมนำฝากกันนะครับสวัสดีครับ
fifteen thirteen, Portland back in front. LeBron turning the corner. He made Jusuf Nurkic.